รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดูแลแก้ปัญหาในเรื่องของรถไฟตกรางนะครับเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยเกิดขึ้นกับผู้โดยสารในขณะเดียวกันก็จะงดเก็บค่าทางหลวงพิเศษเพื่อจะเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ให้กับประชาชนครับ จากเหตุการณ์รถไฟตกราง2ขบวนซ้อนในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่จังหวัดตรังนะครับนายโสพลสารัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า อุบัติเหตุดังกล่าวนั้นมาจากสภาพรางที่เก่าซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรองบประมาณเพื่อที่จะนำมาซ่อมแซม อย่างไรก็ตามในอนาคตเมื่อมีการซ่อมแซมเส้นทางและจัดซื้อหัวรถจักรใหม่แล้วหากเกิดอุบัติเหตุรถไฟตกรางอีกก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบโดยที่ทางกระทรวงจะพยายามหามาตรการในการแก้ไขปัญหามากขึ้น
นอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยังบอกด้วยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นก็จะขอมอบของขวัญให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยการให้กรมทางหลวงงดจัดเก็บค่าผ่านทางของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ในทางหลวงหมายเลข 7 กรุงเทพระยองช่วงกรุงเทพพัทยาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 สายวงแหวนรอบนอกช่วงบางปะอินบางพลีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 27 ธันวาคมจนถึง 24 นาฬิกาของวันที่ 3 มกราคมซึ่งการงดจัดเก็บค่าผ่านทางนั้นก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนขณะเดียวกันนะคะกระทรวงคมนาคมก็ยังจะทำโครงการถนนสีขาวเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในวันที่ 29 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 3 มกราคมด้วยโดยให้ทุกจังหวัดมีถนนสีขาวจังหวัดละ 1 สายเพื่อลดอุบัติเหตุในการขับรถบนท้องถนนทั้งนี้กระทรวงคมนาคมก็จะจัดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วไปติดตั้งบริเวณถนนดังกล่าวรวมไปถึงจะได้รณรงค์ให้ประชาชนทราบและจัดให้เป็นถนนที่เข้มงวดวินัยจราจรรวมไปถึงแจกสติกเกอร์สัญลักษณ์ของโครงการอีกด้วยค่ะ